สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ช่องสาวโบสายลุยนะคะ มานานๆได้ไลฟ์สดในช่อง YouTube นะคะก็ วันนี้มีเวลานะคะ เม้ามอยหอยสังค่ะ วันนี้มาแพ็คของนะคะ แพ็คของ ทุกคนก็จะแปลกใจนะคะว่าแพ็คของอะไร หนาวบออยู่บ้าน หนาวค่ะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ ฝนตกด้วยนะคะวันนี้ เรามาแพ็คของนะคะ แพ็คอะไร ของที่เรามาแพ็คก็คือของในร้านนะคะทุกคน ของในร้านนะคะ เก็บเพราะว่ามันมีฝุ่น กินข้าวยังครับ ยังค่ะ ยังบ่ทันกินข้าวเลยค่ะข้าวแลงบ่ทันหุง เนื่องจากว่ามาแต่เฮ็ดผมนะคะ ก็เลยบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำเนาะ โอ้ย สวัสดีค่ะ เจโบสวยขึ้น ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะคะ วันนี้สวยแท้ ไปทำผมมาค่ะ เห็นบ่ เฮ็ดผมมานะคะ ให้รางวัลตัวเอง ด้วยการทำผมนะคะ นานๆทีนะคะ เข้าแต่ป่าแต่ดงเนาะพี่น้อง กะให้ของขวัญเจ้าของนะคะ เป็นการ ทำสีผม เล็กๆน้อยๆ ให้ของขวัญเจ้าของนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพนะ ทรงพี่จินตัวนี้มา พี่จินยังไงพี่จินต้องตัดหน้ามานะคะ พอโบตัดผมขึ้นดูเด็กขอบคุณค่ะสวัสดีสาวโบตัดผมดูใหม่ดูดีขึ้นเยอะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ โบเก็บทุกอย่างใส่ลังไว้นะคะนี่ใส่ลังไว้เลย เพราะว่า รถวิ่งดินนะคะ ลมมาฝุ่นก็ มา ก็เลยต้องเก็บแพ็คใส่ใน กล่องลังแบบนี้ไว้นะคะ เพื่อกันฝุ่น ฝุ่นเยอะค่ะ เดี๋ยวจะมาเปิดร้าน นู่นหลังปีใหม่นะคะ ให้โบกลับไปบ้านก่อน ตอนนี้คือไม่อยากทำอะไรเลย อยากกลับแต่บ้านอย่างเดียวนะคะหัวสมองนี่มีแต่อยากกลับบ้านอย่างเดียวนะคะ เก็บทุกอย่างใส่ถุงค่ะ แพ็คแพ็ค แพ็คแพ็คนะคะแพ็คใส่ถุงไว้ ใส่กล่องใส่ไอ้นี่ไว้ หลังปีใหม่แล้วค่อยมาเปิดร้านกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสาวขายน้ำ ลาออกจากการอัดฟางแล้ว เป็นสาวขายน้ำแทนนะคะ รถวิ่งดินอะทุกคน เข้ามาแล้วก็เม้นทักทายพูดคุยกันได้นะคะ สาวโบก็จะเก็บของ ช่วงนี้โรคระบาดกลับมาอีกแล้วนะคะทุกคน สาวนนท์ไปวิ่งดินบ่จ้า แม่นค่ะ สาวนนท์ไปแล่นดินนะคะ ไปแล่นดิน ก็ขับด้วยซ่อมด้วยนะคะ ตามสไตล์สาวนนท์ ขับนำซ่อมนำค่ะ ผ้าคลุม เพราะว่าฝุ่นเยอะเหลือเกินนะคะ ต้องใช้ผ้าคลุมไว้นะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านก็จะลงคลิปช่างทำงานบ่อยหน่อยนะคะ มาทุกเทศกาล แม่นค่ะ มาทุกเทศกาล พอเวลาเราสิกลับบ้านปุ๊บ โรคก็กลับมาตามเคย แล้วก็ผลสุดท้ายก็คือไม่ได้กลับบ้านนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรากลับบ้านปุ๊บใช่ไหม ปีใหม่สาวนนท์สิไปเที่ยวไส น้องสิไปเที่ยวไส ปีใหม่โบบ่รู้นะคะ ว่าน้องสิไปไสเนาะ มีแพลนไปไสหรือเปล่า น้องโบก็บ่รู้นะคะ เพราะว่าโบก็เดินทางกลับบ้านโบนะคะ ก็โบก็บ่ค่อยรู้นะคะ ว่าน้องสิไปไสนะคะ เพราะว่าน้องก็ เพิ่นเป็นลูกสาวหล้าแหมพี่น้อง เออ ลูกสาวหล้า เพิ่นมีรถก็จริง แต่ว่าการไปไหนมาไหนผู้หญิงคนเดียวเนาะ มันก็ค่อนข้างยากนะคะ มันก็ค่อนข้างยากนะคะ ที่จะแบบว่าไปไสมาไสผู้เดียวนะคะ มันก็ต้องแบบ มีผู้ไปนำเนาะแต่ว่าโบเนี่ยกลับบ้านนะคะโบกลับบ้านที่อุบลนะคะ ส่วน เจนันได้ยินเจนันว่าเจนันจะไประยองนะคะแต่โบก็บ่ฮู้นะคะว่าเพิ่นสิไปมื้อใดนะคะ ส่วนของโบโบกลับ29นะคะกลับ29เนาะ เพราะว่า พี่ๆแกก็ต้องหยุดงานอยู่แล้วนะคะทุกคนก็มีหน้าที่นะคะ โบน่าจะกลับวันที่29นะคะ กลับไปก็ได้วัน2วัน3วันก็กลับมาคืนนะคะเพราะว่าลูกเราเข้าโรงเรียนเนาะ อีกอย่างก็ รีบมาทำรถนะคะทุกคนตอนนี้รถก็ใกล้ใกล้แล้วค่ะ ประมาณ 60% 60-70% แล้วนะคะตอนนี้ก็ เร่งนะคะเร่งมือ ช่วยกันทำให้มันเกินครึ่งนะคะเพราะว่า สีอะมันไม่มีปัญหานะคะไม่มีปัญหาต่อช่างนกนะคะ สิ่งที่มีปัญหาที่สุดก็คือ แกยก เหล็กไม่ได้นะคะเราก็เลยต้องจ้างช่างมาเยอะหน่อยมาช่วยยกเหล็กนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือท้ายตอนเนี้ยต้องทำท้ายให้เสร็จ ท้ายที่ยื่นออกจากตัวรถนะคะตอนนี้ก็ เร่งทำไอ้ ชิ้นข้างล่างก่อนนะคะเพราะว่าต้องทำชิ้นข้างล่างเสร็จก็จะเริ่มตาม ตัวท้ายยื่นข้างหลังนะคะ <sighs> มันยากอะเนาะทุกคนมันทำเองไม่ได้นะคะมัน ยังไงมันต้องจ้างเขาทุกอย่างนะคะรถคันนี้นะคะคือบอกเลยว่า จ้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ฝนตกไหมพี่น้องบ้านไผฝนตกแน่ ที่สุรินทร์ฝนตกไหมเอาบ้านอื่นฝนตกบ่จ้ะเม่นมาแน่ พื้นที่ไหนฝนตกบ้างนะคะพื้นที่ของโบเนี่ยฝนตกนะคะ ฝนตกนะคะพี่น้อง เนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว ต้องนะคะต้องรีบไปทำกับข้าวหุงข้าวนะคะ เม้นทักทายกันได้เด้อ บ่ค่อยได้มาไลฟ์สดนะคะ อยากไลฟ์อยู่พี่น้อง ลางเทื่อก็บ่ค่อยมีเวลานะคะ เวลาส่วนมากก็สิทำมาหากิน แบบบ่ค่อยมีเวลามานั่งไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ น้อยนะคะ น้อยมากเลยนะคะ ระยองปลวกแดง นิดหน่อยครับ โอ้ สุรินทร์ตกนะคะ สุรินทร์ตกแฮงนะ ถือว่าแฮงเติบอยู่นะ เพราะว่าถนนเปียกเบิดเลย อุบลกำลังสิตกนะคะ อุบลกำลังสิตกนะคะ สู้ๆ ขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้อง อากาศเย็นปุ๊บ มันโรคภัยไข้เจ็บก็สิมานะคะ จะบอกว่า พวกอากาศเย็นๆ ชื้นๆ นะ ขอเลขเด็ดหน่อยครับ เลขเด็ดบ่ ทำไมลุงทำไรอยู่ ลุงอ่างทอง โบมาเก็บของค่ะ โบมาเก็บของทุกอย่างในร้านคือแพ็คใส่ในลังไว้นะคะ ขอเลขเด็ดบ่ มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ มื้อนี้วันที่ 23 แหมพี่น้อง โบชอบอยู่เลขหนึ่ง โบชอบเลข 29 แต่ว่า 2 กับ 6 มันจะตัวเดียวกันนะคะ บางทีก็ 6 60 ก็มานะพี่น้อง 6 เลข 6 โบมัก 6 แต่บ่ฮู้ว่าสิ 6 คู่กับใส่กับเลขหยังนะคะ หาเอานะ ใครชอบเลขไหนก็ใส่เลขนั้น โบชอบเลข 6 6 นะคะ 60 61 อย่างประมาณนี้นะ ลูกข่อยคือไห้ เป็นอะไร เป็นอะไรร้อง
ไม่รู้ อ๋อ รู้แล้ว ไอติมอยากได้
พามาดูรถกัน เก็บของเลย ไปเก็บ เกิด เกิดไปเก็บ สวัสดีเจ๊โบ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องเดินตาม ไปเก็บของเร็ว ไปเก็บของกับพี่เร็ว เก็บ เกิดเก็บเร็ว เดี๋ยวย่ามาได้อย่าด่าเด้อ สวัสดีค่ะช่างนก ยังมีไหมครับ สติกเกอร์ช่างนก อ๋อ ส่วนมาก วันนั้นให้สาวนุ่นดัมซิ่งไปแล้ว <laughs> ปึกหนึ่ง เร่งนะคะ เร่งงาน งานเร่งค่ะ เปิดไหมล่ะ ไม่ได้เปิดแก๊สเหรอ เจ๊โบอย่าให้เสี่ยนกยกของหนักนะ เดี๋ยวกระดูกมันไม่ประสานกัน ดีๆ นะคะ ไม่ได้ยกงานนะคะ ไม่ได้ยกของหนักเลย ยกแต่แก้วกับขวด ยกแต่แก้วกับขวดนะคะ แกก็ทำงานพวกอะไรตรงอะไรแต่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูงานที่แกทำ ว่าวันๆ หนึ่งแกทำอะไรบ้าง อี อี มันละมุนปัวแล้วอ่ะ อย่า อยู่ตะแกรงรถเด้อ ซื้อมาแล้ว นี่ค่ะ งานที่แกทำ ร้องอีกแล้วไอติม อันนี้น่าจะติดไว้แล้วก็พ่นสีนะคะ นี่งานช่าง อะไรแก๊สเหรอ เดี๋ยวรอไปชมคลิปในช่องสาวโบสายลุยนะคะทุกคน เดี๋ยวโบจบไลฟ์สดก่อนนะคะ เอาลูกไปให้เจนั่นก่อน เพราะว่าโบต้องไปเฮ็ดกับข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไลฟ์สดหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ไปเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>